สวัสดีค่ะทุกคนคะพบกับแตงไทยนะคะ ในช่องแตงไทย .alive สามสิบเก้า นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนคะแตงไทยจะมาสาธิต แล้วก็สอนวิธีการเช็คอินออนไลน์ล่วงหน้าของสายการบินไทยค่ะทุกคนค่ะก่อนหน้านี้เนาะแตงไทยก็ได้ลงคลิปกันไปแล้วนะคะสำหรับประสบการณ์ครั้งแรกกับการบินกับสายการบินไทยนะคะสำหรับท่านใดที่เดินทางครั้งแรกนะคะ อยากจะดูวิธีการขั้นตอนต่างๆเนาะก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมคลิปของแตงไทยย้อนหลังได้นะคะสำหรับการบินครั้งแรกนะคะของสายการบินไทยนะคะ ก็บินจากสุวรรณภูมิไปภูเก็ตเนาะคลิปนี้แตงไทยก็เลยถือโอกาสมาสอนกันอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางเนี่ยเราก็ต้องเช็คอินเนาะเพื่อประหยัดเวลาเนาะสำหรับท่านใดเนี่ยที่อยากจะเช็คอินล่วงหน้าแบบไม่ได้มีกระเป๋าโหลดอะไรเงี้ยเผื่อจะได้เดินตัวปลิวเข้าไปใน gate ได้เลยเนาะก็เข้ามาดูคลิปของแตงไทยคลิปนี้ได้สำหรับการสอนเช็คอินออนไลน์ล่วงหน้าของสายการบินไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวแตงไทยจะพาทุกคนไปชมกันในคลิปค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกในการเช็คอินออนไลน์ล่วงหน้าของสายการบินไทยนะคะลำดับแรกเนี่ยเราก็ต้องมาโหลดแอปพลิเคชันของการบินไทยกันก่อนนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ผ่านทาง Apple Store หรือ Play Store นะคะ ดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชัน Thai Airways นะคะ เพื่อทำการเช็คอินออนไลน์ล่วงหน้าค่ะ เราจะต้องใช้แอปพลิเคชันเท่านั้นนะคะ ของสายการบินไทย เราจะใช้เป็น Google หรือเข้าไปในเว็บไซต์เช็คอินธรรมดาอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะคะ ต้องโหลดแอปพลิเคชันเท่านั้นค่ะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ เราก็สามารถกดดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะคะ ท่านใดใช้ iPhone เนาะเขาก็จะมีสอบถามนิดหน่อยนะคะ เกี่ยวกับการติดตามของอุปกรณ์เนาะเราก็สามารถกดปฏิเสธได้เลยนะคะ เรากดดำเนินการต่อไปเรื่อยๆ จนมาถึงหน้านี้ค่ะทุกคนค่ะ หน้านี้จะเป็นการเข้าสู่ระบบเนาะสำหรับท่านใดนะคะที่เคยสมัครสมาชิก Account นี้แล้วนะคะ ก็นำ password รหัสต่างๆ มากรอกเพื่อเข้าสู่ระบบได้เลยเนาะหรือว่าถ้าใครอยากจะสมัครสมาชิกนะคะ ก็สามารถกดตรงปุ่มว่าสมัครสมาชิกเพื่อลงทะเบียนเข้าไปใช้แอปพลิเคชันนี้ก็ได้นะคะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ แตงไทยขออนุญาตมาสอนสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยบินกับสายการบินไทยมาก่อนนะคะ แล้วก็ไม่เคยสมัครสมาชิกได้นะคะ เราสามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพียงกดปุ่มด้านล่างนะคะดำเนินการโดยไม่ต้องล็อกอินนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะพบกับหน้าแรกของแอปพลิเคชันนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการจะเช็คอินล่วงหน้านะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันนี้นะคะ กดปุ่มนะคะตรงคำว่าเช็คอินนะคะ ด้านบนนะคะ เดี๋ยวแตงไทยวงกลมไว้ให้นะคะ ปุ่มนี้กดไปได้เลยนะคะ เมื่อเรากดคำว่าเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะเด้งแบบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ เขาจะให้เรากรอกข้อมูลการจองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรหัสการจองหรือว่านามสกุลของผู้เดินทางนะคะ เราก็นำหมายเลขการจองเนาะมาใส่ในช่องด้านบนได้เลยนะคะ แล้วก็นามสกุลนะคะของผู้เดินทางเป็นภาษาอังกฤษนะคะ กรอกในช่องด้านล่างค่ะ
เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นกรอกช่องแรกกันนะคะ แตงไทยจะเลือกเป็นการใส่รหัสการจองหรือ Booking Reference นะคะ ลักษณะก็จะประกอบไปด้วยตัวเลขบวกกับอักษรภาษาอังกฤษนะคะ รวมกันทั้งหมดจะมีทั้งหมด หก หลักค่ะ ลำดับถัดมานะคะ เราก็จะมาใส่นามสกุลนะคะของผู้ที่เดินทางในเที่ยวบินนั้นนะคะ แตงไทยก็ใส่เป็นนามสกุลของตัวเองไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็กดดำเนินการนะคะ เพื่อไปในขั้นตอนถัดไปกันเลยค่ะสำหรับหน้าถัดไปนะคะ หลังจากที่เรากดดำเนินการต่อนะคะ หน้านี้จะเป็นการแสดงตัวของผู้โดยสารใน Booking นี้นะคะ รายชื่อก็จะมีเยอะนะคะ เพราะว่า Booking นี้มีการจองแบบเป็นกลุ่มนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยก็จะสังเกตเห็นเลยว่า Booking นี้เนี่ยจะมีการแสดงสถานะเช็คอินก็คือยังไม่ได้เช็คอินนะคะ เหมือนที่แตงไทยวงกลมไว้ให้ดูนะคะ เราสามารถเลือกเช็คอินได้นะคะ ว่าเราจะเช็คอินของรายชื่อผู้โดยสารทั้งหมดเลย หรือจะเลือกเช็คอินเพียงแค่ชื่อเดียวเป็นชื่อเราหรือใดๆก็ตามเราสามารถเลือกได้เนาะ เพียงแค่ติ๊กถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เมื่อเสร็จสิ้นในการเลือกแล้วนะคะ เราก็กดยืนยันในการเลือกตรงปุ่มสีเหลืองได้เลยนะคะ ที่มุมขวาด้านล่างค่ะ หลังจากที่เรากดยืนยันการเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะแจ้งเตือนนะคะ ถึงวัตถุอันตรายแล้วก็เงื่อนไขข้อตกลงต่างๆนะคะ ให้เราติ๊กถูกด้านล่างนะคะ ว่าเรารับทราบจากนั้นก็กดปุ่มสีเหลืองว่าเรารับทราบเพื่อไปในขั้นตอนถัดไปได้เลยค่ะ
สำหรับหน้าถัดไปนะคะ หน้านี้จะเป็นการสรุปเที่ยวบินของการเดินทางครั้งนี้ค่ะ เขาจะแสดงรายละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายชื่อของผู้เดินทางใน Booking นี้นะคะ รวมไปถึงแสดงหมายเลขที่นั่งนะคะ ของแต่ละบุคคลว่าจะนั่งที่นั่งไหน รวมไปถึงน้ำหนักกระเป๋านะคะสำหรับสายการบินไทยนะคะ ให้น้ำหนักในการโหลดกระเป๋าถึง สามสิบ กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะสำหรับสถานะของการเช็คอินนะคะ ก็ยังจะแสดงว่ายังไม่ได้เช็คอินนะคะ จนกว่าเราจะกดยืนยันในการเช็คอินนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรามายืนยันการเช็คอินกันดีกว่านะคะ เพื่อจะได้เสร็จสิ้นสำหรับขั้นตอนการเช็คอินออนไลน์นะคะ เลื่อนมาด้านล่างสุดของหน้าจอจะเจอปุ่มสีเหลืองนะคะคำว่ายืนยันการเช็คอินกดเข้าไปเลยนะคะ หลังจากที่เรากดยืนยันการเช็คอินแล้วเรียบร้อยนะคะ แอปพลิเคชันจะเปลี่ยนหน้าจอมาถึงหน้านี้เลยค่ะ หน้านี้เนี่ยก็จะเป็นการแสดงเอกสารเที่ยวบินการเดินทางเนาะ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นเลยว่าสถานะเช็คอินของเราเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแตงไทยวงกลมให้ดูนะคะ ตรงอักษรสีเขียวๆค่ะ เขาจะแสดงให้เราเห็นเลยว่าเราเช็คอินแล้วเรียบร้อยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเสร็จสิ้นขั้นตอนกระบวนการเช็คอินออนไลน์ล่วงหน้านะคะ เราก็จะสามารถปริ้นนะคะ หรือว่าพิมพ์ตั๋วเที่ยวบินออนไลน์ได้ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแตงไทยจะมาบอกนะคะ คุณผู้ชมสังเกตที่แถบสีม่วง สาม แถบบนหน้าจอนะคะ ตอนนี้แตงไทยขยายมาให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วนะคะ เราสามารถเลือกรับตั๋วออนไลน์นะคะ ผ่านทาง สาม ช่องทางนี้ได้เลย แล้วแต่เราสะดวกนะคะ ในแถบสีม่วง สาม แถบนี้นะคะ แตงไทยขออนุญาตแนะนำช่องทางที่ง่ายที่สุดสำหรับแตงไทย แล้วก็เป็นช่องทางที่แตงไทยเนี่ยนำตั๋วเดินทางเนี้ยไปแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ที่สนามบินเลยนะคะ แตงไทยว่ามันง่ายดี แตงไทยเลือกแถบสีม่วงแถบที่สองค่ะ กดไปตรงคำว่าพิมพ์บัตรที่นั่งเลยค่ะ
หลังจากที่เรากดปุ่มแถบสีม่วงแถบที่สองนะคะ เพื่อพิมพ์บัตรที่นั่งแล้วเลื่อนลงมาล่างสุดของหน้าจอนะคะ สังเกตเราจะเจอปุ่มสีเหลืองทางด้านซ้ายมือนะคะ เขียนคำว่าพิมพ์บัตรที่นั่งให้กดตรงนั้นอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อพิมพ์บัตรที่นั่งค่ะ
จากนั้นนะคะหน้าจอจะแสดงหน้าต่างใหม่นะคะ จะเป็นการแสดงข้อมูลแล้วก็เอกสารของการเดินทางในเที่ยวบินนี้นะคะ เราสามารถดาวน์โหลดเก็บเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ เก็บไว้ในมือถือได้เพื่อแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ที่สนามบินนะคะ หรือนะคะง่ายกว่านั้นค่ะ เราสามารถ capture หน้าจอได้เลยนะคะ เพียงแค่เอกสารการเดินทางของเรานะคะ มีข้อมูลแล้วก็ คิว อาร์ Code ที่ชัดเจนเท่านั้นเองค่ะ
จากนั้นนะคะอย่าลืมที่จะกลับไปที่แอปพลิเคชันการบินไทยนะคะ กดกลับไปที่หน้าจอหลักของหน้าจอนะคะ ที่เรายังคงค้างอยู่นะคะ นั่นก็คือหน้าจอนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่มสีเหลืองด้านล่างสุดทางขวามือนะคะ ที่เขียนว่าเสร็จสิ้นการเช็คอินนะคะ หน้าจอเขาก็จะนำไปสู่หน้าจอสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายท้ายที่สุดไม่มีต่ออีกแล้วนะคะ แสดงว่าการเช็คอินของเราเนี่ยสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดคำว่าออกจากการเช็คอินนะคะ เพื่อออกจากหน้าจอนี้โปรแกรมนี้นะคะ เขาก็จะถือว่าเราเสร็จสิ้นการเช็คอินออนไลน์ล่วงหน้าผ่านทางแอปพลิเคชันการบินไทยแล้วเรียบร้อยค่ะ
สำหรับท่านใดที่มีกระเป๋าโหลดนะคะ ยังไงก็จะต้องไป reprint ตั๋วที่สนามบินอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้รับ tag กระเป๋า แล้วก็นำกระเป๋าไปโหลดที่เคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่เช็คอินออนไลน์ล่วงหน้ามาแล้ว แล้วไม่มีกระเป๋าโหลดแต่อย่างใดนะคะ สามารถนำตั๋วที่เรา capture หน้าจอนะคะ หรือที่เราเก็บไว้ในโทรศัพท์เนี่ย ยื่นแล้วก็แสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ที่สนามบิน แล้วก็เดินผ่านเข้าไปที่ gate ได้เลยค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคนคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวิธีการเช็คอินล่วงหน้าออนไลน์นะคะ ของสายการบินไทยนะคะ ก็เป็นการเช็คอินล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชันของการบินไทยเนาะวิธีการขั้นตอนก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็สำหรับการเดินทางภายในประเทศนะคะ เราสามารถเช็คอินล่วงหน้าออนไลน์นะคะ ก่อนการเดินทางนะคะ ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนการเดินทางค่ะ แล้วก็สามารถเช็คอินออนไลน์ได้เลยนะคะ วิธีการก็ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่ดูคลิปของแตงไทยเท่านั้นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับท่านใดที่กำลังจะเดินทางอยู่ แล้วก็เป็นการเดินทางครั้งแรกเนาะแล้วก็กำลังหาข้อมูลหาความรู้กันอยู่เนาะผ่านทาง YouTube ผ่านมาช่องแตงไทย search หาเจอก็คลิกเข้ามาดูคลิปกันได้นะคะ ยังไงคลิปนี้แตงไทยขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแตงไทยจะพาทุกคนไปไหนไปทำอะไร ยังไงกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแตงไทย .alive สามสิบเก้า ด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย